ระดับพ่อต้องมังกร
โอ้ นี่เลยนะคะ
เอาไปเลยหนึ่งซี่ครับอืม
โอ้โหนี่คือเป็นตอนๆแบบนี้เลยเหรอ
นี่ครับนี่ครับ อ่า
คือน้ำลายแตก
เป็นไงล่ะโอ้ยไหม
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel นะคะ วันนี้ทุกคนพี่โบอ่ะสั่งซื้อกล่องสุ่มอาหารทะเล ห้าพัน มาแต่เนี่ยพี่ยิ้มมันไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยหายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวหาพี่ยิ้มก่อนนะทุกคนยิ้มอยู่ไหนเนี่ยเร็วเร็วกล่องสุ่มกล่องสุ่มจะมาแล้วเร็วเร็วมันไปไหนของมันวะให้ถ่ายคลิปเนี่ยไม่เคยจะมาถ่ายคลิปเลยดูดิเฮ้ยรถอะไรมาวะน่ะเป็นขบวนเลย มาทำอะไรกันอะ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ทำไมอะ
โอ้ยหนักหนักพอหนักพอ
หนักหนักอยู่หนักอยู่
นี่ยังเลยนี่
โอเคโอเคโอเค
ไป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 
ดีมากดีมาก
นี่ทำอะไรเนี่ย
อ้าววันนี้ต้องยิ่งใหญ่หน่อยรู้ไหมเมื่อกี้เป็นไงเส้นทางเคลียร์แล้วเรียบร้อยใช่ไหมเคลียร์แล้วจะไอ้เหี้ยเป็นใบ้ป่ะเนี่ยลูกน้องกูเนี่ย
จะให้มาถ่ายคลิปเนี่ยหาตั้งนานแล้วไปไหน
นี่ไง วันนี้ต้องแบบว่ายิ่งใหญ่นิดนึงเพราะว่าอะไรกล่องสุ่ม ห้าพัน บาท
พ่อพ่อ
สามวสามคนไข้รู้จักโรงพยาบาลศรีธัญญาค่ะ กลับบ้าน
ไม่ไข้นี่เสีย
อ้าวนี่เสียเหรอไอ้เหี้ย
กูหาชุดมาสามวัน
อ่า
ไอ้สัตว์แค่เนี้ยนะ
ใช่
ไอ้สัตว์
ลุกกันเลย
แม่ง กูนึกว่าจะ
เฮ้ย
เจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไหว
เฮ้ยแม่งไม่ให้เกียรติสร้อยทองกูเลย
ขอโทษด้วยนะเสีย อะไร
ยืดหมดเลยเฮ้ย
กูนึกว่ามีเพชรมีทอง อ้าว
โอ้คือเฮ็ดหน้ากูแนวนี้ว่ะโอ้
เออปาเต้ปาเต้วันนี้บอกเลยว่าตามคำขอของน้องๆทุกคนกล่องสุ่ม
อาหารทะเล
ห้าพันบาทมาแล้วเชื่อไหมสุ่มยันอะไร
อะไรอ่ะ
สุ่มยันกล่องในเฮียห้าพันทำไมสภาพมันแย่จังวะ
เฮ้ย
ฮะเท่าไหร่นะ
ไม่ใช่กล่องโฟมด้วยนะ
นี่เท่าไหร่นะ
ไม่ใช่ห้าพัน
เออเนี่ยเนี่ยน่าจะประมาณ
กันไกลมาเด้
สามร้อยเก้าเก้า
นี่
ครั้งที่แล้วห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เป็นไง เออห้าร้อยห้าเก้า
ห้าร้อยห้าสิบเก้าไง
เออ
มันจะมีอะไรวะห้าพัน
ห้าพันพ่อ
คุณย่อยยับ
ครั้งที่แล้วเราซื้อมาเท่าไหร่มั้งนะจากที่ทุกคนดูก็คือ
ห้าร้อย
ไม่แล้วมันมันชุดเมื่อ
เริ่มห้าร้อย
สองพัน
วันนั้นวันวัน
สองพัน
เฮ้ยอย่าถอดดิ
ห้าห้าเก้า
ห้าห้าเก้านี่เราได้ทองด้วย
หนึ่ง
แปดสองสาม
สอง เปิด โอ้ย
โอ้ยหมู
ของจริง
โอ้โห
โอ้ยโอ้
阿拉斯加
ย
หมู หัน
โอ้ย ราคาดีได้ว่ะ
หยิบทีละอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นนะอยู่ในความสงบโอ้โหห้าพันของจริงว่ะ
จริงไหมกลับมาแล้วนะคะกับโปรโมชั่นน้ำพริกรสแซ่บสองแสบแม่โบนะคะโปรโมชั่นนะคะเซ็ตใหญ่จัดเต็มรับไปเลยนะคะทั้งหมดหกกระปุกนี้มีน้ำพริกกากหมูน้ำพริกหมูกระจกปลาร้าบองปลาร้าทอดคอนเฟลกแล้วก็ป๊อปคอร์นนะคะหกกระปุกนี้นะคะในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีโปรโมชั่นนะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้สั่งซื้อได้ที่เพจน้ำพริกรสแซ่บสองแสบแม่โบหรือใน Shopee นะคะมาเดี๋ยวจะมาลองชิมให้ดูกันเลยนะคะว่าแจ่วบองนะคะกับปลาร้าทอดนั้นรสชาติเป็นยังไงมาดูเลยโอเคมาเดี๋ยวมากินกันเลยดีกว่าทุกคน กินได้มากมานี่มานี่เราจะกินกับไข่ดาวนะคะทุกคน นี่ อืม อืม อร่อย เอานี่ลองกินปลาร้าทอดด้วย
หืม
เอาเบา
นี่ก็ปนไม่รู้รสชาติ
โอ้โหมีความกรอบ
ยอด ยอดเลยบอกเลย
อืม
เป็นไงเป็นไง กรอบ นะกรอบมากเลยนะ
อร่อย
รสชาติดีนะ
ถ้าใครนะคะอยากจะลองกินนะคะแบบพี่ยิ้มแล้วก็แม่ลีนะคะไปสั่งซื้อเลยนะคะนี่เลยน้ำพริกรสชาติใหม่ของแม่โบนะคะมีปลาร้าบองปลาร้าทอดอ่ะแล้วก็ยังมีนี่อีกนะคะขนมนี่เลยนะคะคอนเฟกต์ธัญพืชแล้วก็ป๊อปคอร์นเคี้ยวเพลินเลยทั้งหมดนี้นะคะเซตนี้ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทได้ทั้งหมดหกกระปุกเลยอ่าจัดส่งฟรีนะคะทุกคนเพจน้ำพริกรสแซ่บสองแสบแม่โบใน Shopee นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางแต่ว่าจะไม่ได้โปรนี้นะคะแต่ว่ามีโค้ดส่วนลดเยอะแยะมากมายแม่โบเข้าร่วมกับแคมเปญ Shopee ไว้นะคะไปอุดหนุนแม่โบกันนะคะบ๊ายบาย
เนี่ยรัสก้า
แมคโครขายโลละเก้าร้อยเก้าสิบ
โลละเก้าร้อยเก้าสิบเหรอ
อันนี้นี่พันหนึ่ง
เดี๋ยวยังกินไม่ได้นะเออ
เนี่ยพันหนึ่ง
ใครบอกว่ากินได้มันต้องต้มก่อน
เอาออกมานี่หนึ่งอย่าง
หนึ่งอย่างครับ โอ้ อาลาสก้า
ไปหนูไหม
อะไรอ่ะเจ๊ โอ้ยเย็นเหี้ย
ไม่ได้เลย
ไม่เคยมีใครได้
ไม่เคยเห็นยังเกิดมาไม่เคยเห็นเลย
ต่อไป
ต่อไป
กุ้ง
สาม
แม่น้
เจ๊สองโลอ่ะ
ไซส์
ำ
ไซส์ดูไซส์
ตัว
ดูมือ
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
สองตัวโลอ่ะสองตัวโลอ่ะเตเตเตนั่นสองพันแล้ว
หอย
หอยนางรม
นางรม
น่าจะอยู่ประมาณแบบร้อยกว่าบาทอ่ะเพราะว่าที่ดองกี้มันทั้งถุงใหญ่ๆมันสองร้อยกว่าบาท
หอยฟิต หอยฟิตนี่อะไรแม่
ไม่รู้อ่ะ
มะขามเปียก
ปูดอง นี่นี่นี่
ปลาหิมะ
หิมะแพงมาก
ปลาหิมะเหรอจริงปะเนี่ย
เอาส่วนใหญ่นึ่งซีอิ๊วกินนึ่ง
โอ้โห
พันบาทโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวที่แม่ถือคืออะไรอ่ะ
กุ้งมังกร
อะไรครับเนี่ย
ใหญ่
อันนี้มันเจ็ดร้อย
หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ยอดครับสุดยอด อ้าย พ่อเหยียบตีน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แหมแล้วใส่คอมแบทด้วยนะ
ต่อไปอะไรต่อไปอะไร
กั้งกระดานครับผม
มีอะไรอีก
แซลมอน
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 โอ้ยสองชิ้น
นี่เจอชิ้นนี้ก็หลายหลายตังค์แล้วเนี่ย
ชิ้นละสอง
ชิ้นละเท่าไหร่เดียวประมาณ
ร้อย
อันนี้
ร้อยสองร้อยแล้วกันไม่เกิน
นี่ปลาแซลมอนแร่
ปลาอะไรอ่ะ
อันนี้เขาเรียก
ท้องท้องปลา
ท้องแซลมอน
มันมันปลาสลิดไม่ปลาส้มปลาส้ม
เอาปลาส้ม
ไม่ใช่
ปลากระพง
ปลากระพง
แร่
เฮ้ย
อูนี่เหรอ
อูนิเจโด
ใช่ปะ
โอ้โหไข่ปลาหมึก โว้
ใจเย็นนะเฮียยำ
สาหร่ายทะเล
ด้วย
โลละห้าหมื่น
ไม่ถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาทั้งตาทั้งหลุดแล้วเนี่ย
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีก
ไม่หมดอีกเหรอ
กุ้งหวานเหรอ
โอ้ยกุ้งหวาน
โอ้โหมีกุ้งมานึ่งมาให้แล้วด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่กุ้งธรรมดานี่แหละกุ้งหวาน
เหรอ
สีส้มอ่ะ
ต้มมาให้แล้วไง
ต้มมาให้แล้ว
อ๋อมีกุ้งต้มมาให้ด้วย
อันนี้คือสำหรับคนรีบไง
เฮ้ยปลา
อะไรเนี่ย
ปลา
ปลาส้ม
มีซ้ายมีขวา
ปลาส้ม
หมดแล้ว
โอ้ยตบมือ
และนี่ก็คือกล่องสุ่ม ห้าพัน บาทตามความเรียกร้องของน้องๆทุกคนเลย
ปากเป็นไร
คือตื่นเต้นมาตื่นเต้นต้องบอกเลยว่าไม่เคยรับทราบปั๊บรู้มาก่อนเลยว่ากล่องสุ่ม ห้าพัน จะมีของขนาดนี้นะฮะไข่ปลาหมึกเอ่ยนะฮะกุ้งมังกรนะฮะอันเนี้ยเขาเรียกมังกรของแท้ปูธนบะใช่ปะอันนี้ปูอะไร阿拉สก้า
สองอย่างนี้คือแบบดี
โอ้
มีกุ้งกระดาน
กั้ง
อ้าวเหรอ
ฮะแหมมีมุกด้วยเฮีย
ไม่ได้มุก
มุกปะเนี่ยไม่ใช่มุกเหรอค่อนข้างเยอะ
แล้วก็มีกุ้งอันเนี้ยเนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้อันนี้กุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำตัว
น่าจะเป็นกุ้งน่าจะมาจากอินเดียแล้วก็นี่เลยสาหร่ายสบายลูซิท่าเยียวบอกที่คุ้มที่สุดเลยนะปลาหิมะนี่ครับเอาเป็นว่าเราทำอะไรรับประทานกันดีครับทุกคนครับวันนี้
นั่นน่ะสิ
ทำไหวเหรอ
ทำไม่ไหวอะดิเอาเลือกเมนูเด็ดๆมาอยากกินอะไร
เมนูเมนู
เอากุ้งอะไรกุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำสะดุ้งไฟกุ้งมังกร
กับอันนี้ทำอะไร
ทำอะไร
สองอัน
นึ่งนึ่งเลย
ทำได้อย่างเดียวคือเผาผ่าครึ่งแล้วเผาเขาเคยกินที่หัวหิน
กินกับใคร
เมียเก่าหนึ่งพัน
อาการน่าเป็นห่วงใครใครเขาก็ตื่น
โอเคไปลุยเลยแล้วกันเรื่องเยอะ
ทำอะไรได้
ทำอะไรก็ทำไป
The next day.
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ณในครัวนะฮะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูกันว่ากล่องสุ่ม ห้าพัน บาททำอะไรรับประทานบ้าง
วุ่นวายกันทั้งครัวเลย
นี่เห็นไหมตอนนี้เชฟเยียวครับเชฟเยียวกำลังทำอะไรครับเชฟเยียว
ปลาหิมะนึ่งซีอิ๊ว
อ่าปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วนะครับมาต่อมาครับต่อมาดูนะครับกล่องสุ่ม ห้าพัน วางกันยังไงครับเราวางกันแบบไม่ต้องสนใจครับเราซื้อมาเองเราไม่มีสปอนเซอร์ครับ ห้าพัน บาทกองอย่างนี้ได้เลยครับมาถามเชฟโบครับทำอะไรรับประทานครับวันนี้
เรากำลังจะล้างกุ้งผ่าหัวและก็
ผ่า
ผ่า
โอเคเยี่ยชิบหายหมดแล้ว
ผ่าแล้วก็เดี๋ยวจะ
เอาไปเผาเอาไปเผานะครับใส่เนยนะฮะโรยน้ำจิ้มซีฟู้ดเออโอ้โหสวย
เป็นไงใช้ได้ไหม
หลังเอออันนี้กุ้งมังกรตัวเคยทำเคยทำครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกอุ้ยตัวใหญ่มากเลยว่ะเอาแล้วนะจะผ่านะ
ผ่าเลย โอ้โหเหมือนปูเลยอะ หายได้ครึ่งนะ
นี่นะคะ
อ่า
เพราะอะไรอีกอะ
เอานะ
โอ้ย ยอด
นี่
เราจะทำการ dry fining
burn burn
burn
โอ้โหเดี๋ยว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 แรงไหมมันเนี่ยสุกแล้วใช่ไหม
สุกแล้วครับสุกแล้วสวยงามมากเลย โอ้โหอ่ะมังกรเลยดีกว่า
มังกรลงเตา
ดูครับทุกคนมังกร
มังกรกับอังกอร์นี่เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนที่
โอเคเดี๋ยวเราดูตอนสุก
จ้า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 
โอเคข้างในเรียกแล้วเดี๋ยว
ข้างในเรียกข้างในเรียก
นี่นี่นี่เข้าเลย
นี่นี่
แม่ครัวกำลัง
อันนี้กำลังสับมะม่วงทำอะไรคะ
สับมะม่วงทำน้ำจิ้ม
โอ้ทำน้ำจิ้มอันนี้
น้ำจิ้มของปลาทอดน้ำปลาดูดูนะหนึ่งสองสามนี่คือไฮไลท์ของงานนี้เลยนี่ก็คือ ว้าวปูทาบะนึ่งกั้งนึ่งหอยนึ่งและตอนนี้นี่หนูกำลังจะเอาอันนี้ลงเดี๋ยวระวังขานะ
ปลากระพงทอดน้ำปลา
โอ้
Eighty thousand impressions later.
ตอนนี้ครับเมนูอาหารของเรากล่องสุ่ม ห้าพัน ก็ได้รังสรรค์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอเชิญท่านกำนันกิติมาศักดิ์ครับได้เกียรติรับเกียรติตัดริบบิ้นให้ผมหน่อยนะครับท่านครับตัดหนังยางครับ
นันไม่เอานะ
ดีตากำนันไม่เอานะครับ โอ้โห
เริ่มได้
แต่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  อะไรเนี่ยนมเนมอะไรเนี่ย
ให้ทิปให้ทิปโอ้ยพกช้อนมา
นี่ไม่ได้
เดี๋ยวพี่ยิ้มจะ burn ชีสให้พ่อนะครับอ่า นี่ครับ
เอ๊ะก็ไม่บอกเดี๋ยวครับโอ้ยพอแล้วพอแล้ว
กินอะไร
โอเค
อ่ะพ่อลอง
อ่ะชิมเลยครับกล่อง ห้าพัน นี้ไม่ได้ซื้อง่ายๆนะครับ
โอ้โหแล้วดูท่ากินด้วยนะคะ
เก้าอี้มาทำไมน้ำจิ้มน้ำจิ้มจิ้มที่สามชั่วโมง
เป็นไงครับ
บรรยายหน่อยดิพ่อ
ไม่เคยเจออย่างนี้
ระดับพ่อต้องมังกร
นี่เลยนะคะ
เอาไปเลยหนึ่งซี่ครับคุณบุญยัง
หัวมังกรพลิกอีกด้านให้ดูนี่มังกรจริงเปล่า
ระดับเจ้าสัวต้องกินมังกร
นี่ของจริง
แหมมันก็ลีลาแหละว่าแล้วกูจะได้ชิมไหมครบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา burn อีกเหรอ
ใช่
ต้อง burn ด้วย
ใช่
เพราะไม่ burn ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
กูว่ามันไม่อร่อยตรงที่มึง burn เนี่ยว่ะ
มันเหนียวกุ้งมังกรอ่ะพ่อตะเกียบกินไม่ขึ้นหรอก
อย่างนั้นแหละ
อืม
โอ้โห
นี่ครับนี่ครับอ่า
กินน้ำลาย
เป็นไงล่ะ
โอ้โหมาก
เป็นไงห้าพันเป็นไงบ้างครับห้าพัน
คนเดียวห้าพัน
กุ้งมังกร
กุ้งมังกรตัวเดียวปกติตัวละพันอยู่แล้วอืม
น่าจะพันกว่าบาท
ชีวิตชอบ
อืม
ชีวิตชอบ
ปลาอันนี้ปลาฮ่องเต้
นี่นะคะให้ทุกคนดูใกล้ๆเลย
โอ้โหฉีกโอ้โหปลาอะไรนะ
ปลาฮ่องเต้
ปลาหิมะ
เดี๋ยว มึงดูคนรอจีนที่มึงรอดูลงรอจีน ไม่ไหวแล้ว
เป็นไงฮะ
รสชาติ
สุดยอด
ผมไม่ยิ้ม
คุ้มนะห้าพัน
อืม
อาหารเย็นหมดแล้วครับ
เอากินโอ้ยรอคนเดียวเลยเนี่ยโอ้ยจัดเลยจัดเลย
เฮ้ยรสชาติดีอ่ะ
อืม
แม่แม่มากินอ่ะ
ของชอบมากด้วย
อร่อยมาก
นี่นะคะสองคนนี้
เอออยากกินไปเลยด้วย อร่อยกินไง
มือเลยเหรอ
เออ
มันดึงไม่ออกต้องมือแล้ว
อันนี้อะไรนะ
ปลาหิมะ
ปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วค่ะ
ปลาอะไรเนี่ย
เนี่ยภัตตาคารเลยนะ
อร่อยมากเลย
ภัตตาคารเลยนะ
อันไหนภัตตาคาร
ภัตตาคารภัตตาคารอาหารภัตตาคาร รสชาติเนี้ย
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้กำลังกินกันกับข้าวกัน
ปล่อยเขาซัดกันต่อไปแล้วกัน
อร่อยอร่อยห้าพันรู้สึกว่าคุ้มมากเลยนะ
คุ้มนะ
แล้วยังเหลือแซลมอนเหลือ
หอยเอ้ยไม่ใช่ไข่ปลาหมึกแล้วก็
เอ้ยสาหร่าย
สาหร่าย
มีกล่องอย่างอื่นอีกไหมที่อยากให้เราเปิดอ่ะช่วยคอมเมนต์มาหน่อยว่าใครอยากเห็นอะไรเดี๋ยวเราจะเป็นตัวแทนทุกคนแล้วกันสำหรับใครที่อยากจะลองแบบชุดใหญ่ชุดเต็มแบบนี้ก็คือ ห้าพัน เนี่ยลองไปดูลองไป search หน่อยแล้วกันถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แต่เดี๋ยวพึ่งนะคะเราจะมาบอกข่าวดีทุกคนนะคะก็คือ Cleo Fiber นะคะมีโปรโมชั่นใหม่ออกมาแล้วนะคะก็คือกินจัดหนักจัดเต็มแบบนี้ทุกคนในบ้านตอนกลางคืนนะคะกิน Cleo Fiber หนึ่งซองนะคะก่อนนอนพุงยุบตื่นมาถ่ายออกเกลี้ยงเลยโปรโมชั่นตอนนี้ก็คือซื้อห้าแถมหนึ่งราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่าส่งหกสิบตกกล่องละสามร้อยยี่สิบห้าบาทเท่านั้นจากราคาสามร้อยเก้าสิบนะคะมีตั้งแต่วันนี้จนถึงเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งก็ตอนนี้เริ่มโปรโมชั่นนี้แล้วซื้อห้าแถมหนึ่งอย่าลืมไปซื้อกันนะคะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ Cleo Fiber เพจหลักบริษัทหรือใน Shopee หรือในตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะคลิปนี้ลาไปก่อน
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ